สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้1คันนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานในราคาย่อมเยาเน้นประหยัดอึดทนนะครับ ลองชมตัวนี้ครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ Toyota soluna vios ปี 2004 1.5 Auto ตัว E นะครับ Center Lock Airbag Disc Brake นะครับ หาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ ตัวนี้เปิดให้ในราคา 99,000 บาทนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลอง1รังสิตนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจจริงนะครับ อยู่บ้านใกล้ไปดูรถ บ้านไกลนะครับ สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ ราคาประมาณนี้นะครับ สวยสมบูรณ์ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ยางยังใช้งานได้อีกนานนะครับ ปี 2020 นะครับ ลองเช็คลองชมภายในเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์เน้นใช้งานนะครับ ต้องบอกว่า Vios นี่นะครับ อึดทนและก็ประหยัดนะครับ เครื่อง 1,500 สภาพเน้นๆครับว่าใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ เกียร์เข้าไม่มีกระตุก เดินนิ่งเรียบครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบไม่มีเสียงครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ประหยัดอึดทนเน้นใช้งานสบายแน่นอนนะครับ ตัวนี้กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานนะครับ Airbag Disc Brake นะครับ ลองเช็คลองชมนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพก็ได้นะครับ ใครบ้านใกล้ได้เปรียบนะครับ ใครบ้านไกลเน้นหาไว้ใช้งานไม่ต้องกังวลนะครับ ได้ส่งได้ใช้แน่ครับ ตัวนี้เจรจาต่อรองนะครับ พูดคุยในรายละเอียดนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ตรวจสอบเช็ครถหน้าบ้านครับ ถ้าไม่ชอบจัดคืนมานะครับ เช็คในรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันดูนะครับ ถ้าชอบก็จ่ายรถขับรถไว้ได้เลยครับ ลองเช็คลองชมตรวจสภาพได้เลยครับ ไปดูรถก็ได้ครับ ไม่ดูรถก็ได้ครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ประหยัดอึดทนนะครับ รับประกันว่ารถถึงบ้านแน่นอนนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน สวยสมบูรณ์นะครับ ลองเช็คลองพิจารณานะครับสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ 99,000 บาทนะครับ หน้าเดิมๆเนียนๆแบบนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ครับ หาไว้ใช้งานลองเช็คลองชมนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาอาร์คอยู่ครบครับ ไปดูรถก็ได้ครับ ไม่ดูรถก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ ในราคาแบบนี้เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ อึดไม่อึดทนไม่ทน ต้องลองไปพิสูจน์นะครับ เช็คข้อมูลได้ครับใน Vios Club นะครับ ในแฟนเพจ Facebook